เท้าของทุกคนมาให้ผมกราบ ให้ชายผู้ดำปีคนนี้กราบเท้าของทุกคน ก็กราบเท้าทุกคนที่มันดูคลิปนี้นะวันนี้ช่องโฟกัสแปดสามวันนี้ ใช่เราจะมาสุ่มผลกัน
วันนี้อยู่กับเราให้เราอยู่ห้อง
วันนี้เราจะมาสุ่มผลกับ Venom Slayer นะ
เป็นเวนอมยังไงนู่นผลสุ่ม ประตู
ผลประตู
เออ
มาเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันทุกคน
ทำไม ออกแล้วทำไมมันไม่ตีโดนวะ เออบั๊กอะไรวะเอ้ย
มาทุกคนเราอาจจะช้าหน่อยเพราะเราเอาเรือฟรีนะเพราะว่า ไม่อยากฟาร์มเยอะ เรือเรือฟรี มันไม่เสียตังค์ไงทุกคน เยอะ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 
คุณเอดิตไปหน่อยเวนอมมันก็จะแตกตัวได้นะ ไปแตก
ว้า ว้า ว้า
พิศวาสจริงเหรอ
ว้า เราจะพยายามเราได้ยินเสียงปีศาจบินอยู่ไกลๆลองหอดแต่ผมเห็นที่สิ้นสุดของมันแล้ว เรือเล็กนี่มันขับยากจริงๆ ผมบินไม่ได้
บินผม
ให้จะบอกผมทำไมวะ
พี่กองเกงใส่อยู่ก็เลยเป็นไง
สวยแล้วมันผ่านอุปสรรคมาเยอะเลยนะย่า
เปียกไหม
เออเออ
บอกเลยว่า
ก็ไม่ได้เปียก
อยากจะจับไข่ประจำมัน
โอ้ยคือคนแต่งเล่นเรา
ประทุกคนเราจะไปซุ่มผล ผลซุ่มผลเรือผมโคตรซิกแซก
โดนแล้ว มา นายทำอะไรเราก็ทำนายกลับ เอาลบ
ทุกคนเราจะใช้สูตรของ ออโตแมนเอ้ยทำไมผมโดดไม่ได้
ก็ทำอะไรนะ
โดดไม่ติด
ก็ทำอะไรเพื่อน
ทุกคนเราจะไปสุ่มกัน
นายทำเราสกินเดียวนะเราก็ทำนายสกินเดียวพอ
มาทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเรากระโดดขึ้นหัว หนึ่งสองสาม ห้าหก มาทุกคน ทุกคนผมได้ผลมาแล้ว แซน ผลสายโลเกีย
ก็ศูนย์จุดห้าหรอก เอาแค่นี้ไปก่อน เอา ถึงเวลาต่อไปแล้วสินะ กำลังจะแจกคนเลย
แจกอะไรผมไม่แจกเอาไปแจก
เหรอ
แจกไม่ได้เศรษฐกิจบัว
เฮ้ย อาร์ พี จี เปิด
มาเรเดมอนโจด ถ้าน้องผมมา คือผมจะไม่ตีนะครับผมจะให้น้องผมตีเพราะว่า ผมเป็นตัวถ่วง
ไม่ตีก็ได้อืมฝัน
เย้ยไปตีเลย ไปตีไป หายไปไหนวะ ยังไงในบอลโจดอยู่ตรงนี้ มันเหมือนไดมอนด์โจดมากผมขอเรียกมันว่าไดมอนด์โจด ไดมอนด์โจดหาย
ไม่ได้เปิด
ไดมอนด์โจดอยู่ตรงพุ่น
เออจับลาก แต่ว่ามันจับตรงนี้
วูม
ดูผมช่วยพีทได้เยอะเลย
เหมือนเอฟเฟกต์ของบิ๊กมัม ไดมอนด์ไดมอนด์
รู้ damage ม่วงเยอะ
ตายซะ
ไม่รู้ทางไหนปล่อยม่วง
มันอยู่ทางซ้ายน้องมองไปทางขวา
ครับ ปล่อย เอ้าผมตาย อัพด้วย ผมที่สามเอ็ดแล้ว
ว้าวทุกคน
บ้านอยู่สุพรรณน่ะถูกถูก แต่หลังงาม
ว้าวว้าวว้าว
แต่ต้องใช้สองร้อย
บลาบลายิมบลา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  ทุกคนใครมองเห็นผมบ้าง
เอาไปกิน
ใครมองเห็นผม
อ้าว เอาไปกินเอาไปกินพลังแห่งความรักเรา ตรงนี้ตรงนี้
ดีเลยจะอัพผล
ดูของผม
น้องใจบอกพลังแห่งความรัก ความรักนี้มันต้องเป็นของผม
ดูตรงไหนก็ได้
ๆกีตาร์นี่นะมันก็บ่กินข้าวกับพ่อคุณแม่ของเราพลา
จริง
เคยถ่ายบางอย่างมาก
ปิง ปึ้ง
ที่อยู่วัดบ่มีอาหารบ่
จริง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  เออทุกคนวันนี้ผมเล่นเล่นกับเพื่อนเออ ไม่ใช่ผมผมเล่นแรงกับเพื่อนขึ้นขึ้นแรงแกแล้วครับทุกคนไง บอกเลยว่าทุกคนก็ งงอ่ะเอ้าเล่นแรงกับเพื่อนแค่ไม่กี่ตาแรงแกได้ไงอ่ะ
ที่เจ้าให้ไปซื้อนะครับ
ผมพูดจริงว่าผมเล่นกับเพื่อนแล้วผมแรงแกน
แอนสีฟ้าอ่าล่อมาตรงหลุมนะติดพิษผมเลย
ว้า
กำลังจะปล่อยพิษผม
จับมาตัวหนึ่ง
เอ้ย
บารสี่คลิป
เห็นเลยตัวนึง
เอาได้ตัวของตัวเองด้วย โอ้มันไปตรงนู้นน่ะ นี่ เอาตัวน้องมาลอยเอาตัวโอ้โห โอเค
ตัวผม เล่นเหลืองเอ๊ะหรือเขียว
เอาเพื่อนถามน้องไหมทรงผมนะ
เฮ้ยโอ้เขียนหน้าตกอ้าว
ตีให้ <laughs>
เพื่อนว่าไงพี่เปาทรงผม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะพอดีว่าออกสื่อด้วย
โดนลุม โดนมอนลุม
เราจะไม่กระทืบมอน โอ้ยมอนเอ้ามอนผมไปล็อกน้อง
ตัวแดง เอาใครเอาตัวแดงผมไป
ไม่รู้ผมไม่ได้เอา
เอ้าผมไม่ได้แล้วทำไมผมไม่ได้
โมจิจะอัพเละ
สามสองอยู่เลย
ถ้าขึ้นห้ามันจะฟาร์มยากขึ้นมาทันทีนะทุกคน เราจะไปตีตัวอะไรที่ อัพง่ายๆอัพผลง่ายๆ
มีเร็ว ดิแชง
เราจะรอ บี จี เกิดนะครับทุกคน เฮ้ยไอตัวนี้เกิดนานลืมไป
ไปดูเดียวก่อนแล้วกัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูดูดูตุ้ง โมจิสแลชสแลช ไม่นะกอสกายเออ ฟรีฟรีฟรี คลิปนี้ก็มาผลหาคนดวงเกลือเหมือนเดิมนะครับพอดีว่าช่วงนี้เล่น Free Fire บ่อยเขาเลยไม่ให้ผลดี ต้องเล่น Blox Fruits บ่อยๆถึงก็จะได้ผลดีนะครับเพราะว่าผมเล่น Blox Fruits บ่อยมากก็สุ่มได้มังกร โอเคถ้าใครชอบวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชมปุ๊บปั๊บแปดปุ๊บสามเดือนแล้วผมมีอะไรจะฝากกับเพื่อนผมนะครับ
กับเขาอย่างเดียวแล้วเพิ่นอยากกินผักซุมันน่ะอยากกินเต้าเจี้ยวล้นเต้าเจี้ยวเพิ่นก็หลายไปละคะนา เออเสียบ
เนี่ยแหละครับที่ผมจะฝาก
ใส่หมู